ข้อดีว่าทำไมเจ้าตัว Xiaomi Pad หก จึงน่าซื้อมากกว่าเจ้าตัว Redmi Pad Pro หรือว่าตัว Xiaomi Pad หก เอส Pro วันนี้พีจะมาให้เหตุผลว่าทำไมตัว Xiaomi Pad หก ถึงยังเป็นตัวแท็บเล็ตสพียังคุ้มค่าคุ้มราคาครับ พีซื้อมากับราคา แปดพัน กว่าบาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการที่พีซื้อมาใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ของตัว Xiaomi ตรงบางทีค้นหาอาจจะเจอไม่ใช่สเปคตัวนี้ผมบอกเลยว่าพี่จะขอแนบลิงก์พี่ก็ซื้อจากลิงก์ที่พีแนบให้ด้านล่างคลิปนี้ผม วันนี้พี่จะมาให้เหตุผลว่าเฮ้ยห้าเหตุผลที่พีใช้งานตัวนี้มาอย่างยาวนานกับตัว Xiaomi Pad หก หลังจากที่พีไปสัมผัสตัวเจ้า Redmi Pad Pro ตัว Xiaomi Pad หก เอส Pro มาพีจะไม่เหตุผลว่าทำไมตัวนี้มันยังน่าใช้ และยังเป็นแท็บเล็ตที่ยังคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับผมกับเหตุผลพีมีดังนี้ครับ ข้อแรกเลยคือหน้าจอครับ หน้าจอ refresh ตัวนี้มันถอดแบบมาจากรุ่นพี่มันเลยคือตัว หก เอส Pro ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่ใช้ตัวหน้าจอที่ panel มีความใกล้เคียงกันมากครับ สีสันบอกเลยว่า skin tone ของหน้าจอมีความสวยงามกับเหตุผลที่พีไม่อยากเปลี่ยนจริงครับ คือนี่แหละหน้าจอครับ หน้าจอเจ็ดนิ้วมันพกพาง่าย แล้วก็ตัวจับของหน้าจอครับ มันจับง่าย แล้วสีสันของหน้าจอบอกเลยว่า มันมีความสวยงามและเพียงพอในการใช้งานครับ เวลาผมดูหนังฟังเพลงแล้วก็หน้าจอผมมันสามารถ support คือเป็นตัว Dolby Atmos ด้วย ถือว่าหน้าจอคือมันสวยสดงดงามครับนี่ครับ เราเปิดหน้าจอผมและหน้าจอมัน support ตัวนี้เป็นแบบตัว สี่ เค เอช ดี อาร์ เหมือนกับตัวที่เป็นตัว หก เอส Pro ครับ ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่พีบอกเลยว่าตัว Redmi Pad Pro ไม่สามารถ support เป็น เอช ดี อาร์ ได้นะครับผม ตัวนี้คือมันสามารถ support เป็น เอช ดี อาร์ ได้ ซึ่งตัว Redmi Pad Pro จะได้ดีกรีคือเรื่อง ซี พี ยู ที่แรง แล้วก็ตัวที่เป็นตัวที่เป็นหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น แต่ตัวตัวคุณภาพหน้าจอไม่สู้ตัว Pad หก นะครับ นี่ให้ดูเลยครับว่าหน้าจอเป็นไงบ้างครับ ดูครับว่าสีสันหน้าจอบอกเลยว่าสีดำสำหรับพี่นะ ถือว่าตัดของสีออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ พี่พี่มองว่ายังเป็นยังเป็นแท็บเล็ตที่ยังคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับพี่นะ ตัวนี้นะครับผม เพราะว่าหน้าจอมันดูแล้วมันดูความสบายตาครับ เป็นหน้าจอแบบ สองจุดแปด เค ที่มีความคมชัดมาก ฟังก์ชันต่างๆครับผมในการแบ่งหน้าจอก็เป็นตัวที่ฟังก์ชันแบบเดียวกันเลยกับ Redmi Pad Pro กับตัว Xiaomi Pad หก เอส Pro ซึ่งในการโคลนแอปในการแบ่งหน้าจอโคลนแอปได้เกือบทุกแอปเหมือนกัน แบ่งหน้าจอสองหน้าจอ ได้เหมือนกันครับ คุณสมบัติบอกเลยว่าถอดแบบของตัวที่วางจำหน่ายล่าสุดมาเลย ดังนั้นถ้าใครแบบไม่อยากเปลี่ยนอะไรมากมาย ก็ผมว่า Pad หก ก็ยังเป็นตัวที่คุ้ม แล้วก็ราคาตอนนี้มันลงไปเยอะ ถือว่าคุ้มมาก แปดพัน กว่าบาท เพื่อนๆว่าคุ้มไหมล่ะสำหรับพีถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่คุ้มมากครับ แต่ถ้าส่วนตัวนะ ถ้าใครชอบจอใหญ่ก็ไปตัว Redmi Pad Pro แต่ถ้าใครชอบสเปคแรงๆจัดเต็มเล่นเกมแบบหนักๆ หน้าจอใหญ่ๆไปเลย ก็ไปตัวตัว หก เอส Pro สับพีพีสั่ง สอง ตัวมาแล้วเดี๋ยวพี่จะมีคลิปแกะกล่องให้ดูผม ซึ่งบอกเลยว่าทั้งคู่แล้วแต่คนชอบครับสับตัวที่พี่ชอบนั่นแหละคือหน้าจอครับ เป็นเหตุผลที่พี่ยังอยู่ตัวนี้คือหน้าจอมันสวยครับ ดู Netflix อย่างเงี้ยมันก็ happy ในการดูครับ ในการดูคอนเทนต์ต่างๆสับพี่บอกเลยว่า Netflix แสดงผลออกมาได้อย่างเพียงพอมากครับ และสีสันของคอนทราสต์ของภาพมันแสดงผลออกมาเป็นเห็นไหมว่า Dolby Vision ครับ แสดงผล Netflix ออกมา แล้วระบบเสียงบอกเลยว่าเสียง สี่ ตัวออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบกับเหตุผลข้อต่อไปคือเรื่องเสียงครับ เสียงบอกเลยว่ามันสวย เสียงคือสวยสดงดงามคือหน้าจอ แต่เสียงมันเสริมออกมาคือคุณสมบัติเสียงครับลำโพง สี่ ตัวบอกเลยว่าขับเสียงออกมาเป็นแบบตัว Dolby Atmos มีการปรับ Equalizer ของเสียงผมที่ฟังก์ชันตรงนี้เลยนี่ครับ คือปรับเสียงได้ คือจึ้งมาก ปรับเสียงได้ครับ บอกเลยว่าสุดยอดมาก ปรับตัว อี คิว นะผมได้ถึง เก้า รูปแบบ ถือว่าสุดมาก เสียงครับ บอกเลยว่าเสียง คือดีจริง
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
เห็นไหมครับผมว่าเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจนมาก เสียงโคตรมีความกังวาน และมีมิติของเสียงที่อย่างชัดเจนครับ เป็นแบบที่เสียงดีจริงนะ
Grave. To the system, I don't wanna be a slave.
ดูเสียง ครับ
I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice
สุดยอด เสียงสุดยอดมาก สามารถสู้ลำโพง หก ตัวได้อย่างสบายครับ เสียงคือดีครับพี่ยักษ์เหตุผลที่ยังอยู่ก็คือเสียงมันยังมีคุณภาพ และเสียงมันยังดี เป็น Dolby Atmos ที่คุณสมบัติของเสียงบอกเลยว่าสุดยอดมาก confirm เลยว่าเสียงมันยังดี ยังเป็นตัวที่คุ้มค่า คุ้มราคา ณ ปัจจุบัน confirm เลยว่าเสียงคือดีมากครับ มาดูว่าเสียงดีแล้วเล่นเกมเป็นไงบ้างสำหรับของฟังก์ชันเล่นเกมบอกเลยว่า ซี พี ยู กับเหตุผลที่ยังอยู่คือ Snapdragon แปด ผมตัวนี้ แปดเจ็ดศูนย์ สับพีก็ยังเป็นตัว ซี พี ยู ที่ support เล่นเกมในปี สองพันสี่ ก็ถือว่าดีมากครับ และพีอัปเดตเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดคือ Hyper โอ เอส ซึ่งมันสุดมากกับตัวนี้เห็นไหมว่าชิปครับ Octa Core Max อยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรม แปด จิก ขับเคลื่อนหมดเลยว่าสุดยอด อาร์ วี หกสิบ เฟรมปรับสูงสุด ถือว่ามีความลื่นไหลมากครับผมสำหรับเกม อาร์ วี สุดยอดครับ พับ จี gyro คือดีมาก confirm เลยว่า gyro คือดีจริง แคปชิมแพครับ ปรับสูงสุด frame rate คือนิ่ง เป็นเหตุผลที่ยังอยู่ เพราะว่าเหตุผลมันง่ายๆครับ คือทุกอย่างมันยัง perfect พีว่า Xiaomi ทำให้ตัวนี้อ่ะใช้งานได้อย่างยาวได้ถึงประมาณปีกว่าๆนะ ถือว่ายังใช้งานได้ดีอ่ะ ซึ่งบอกเลยว่ามันตอบสนองในการใช้งานเพียงพอมากกับเหตุผลที่ยังอยู่ก็คือนี่แหละ ซี พี ยู ครับ บอกเลยว่าข้อนี้คือเป็นข้อที่ดีมาก ซี พี ยู บอกเลยว่า perfect และลำโพงครับ มันกังวานออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับนี่ครับ ทุกอย่างพี่ปรับเป็นสูงสุดของแท็บเล็ตผมได้หมดเลยนี่ครับ เอฟเฟกต์สูงมากปรับได้ frame rate แสดงผลสูงมากครับ แล้วก็กราฟิกทุกอย่างบอกเลยว่าสูงสุดในการปรับตัวเกมครับ และ gyro กับ พับจี ถือว่า gyro คือดีมากครับ เป็นอะไรที่พี่บอกเลยว่าไม่อวยและขอพูดตรงๆครับ เห็นไหมว่าพี่พูดจริงๆนะครับ คือมันดีจริงครับ บอกเลยว่าเป็นตัวแท็บเล็ตที่ตัวเกมคือดีจริง นี่ สุดยอดครับ อันนี้พี logout ออกครับผม ซึ่งพีเล่นมาแล้วแหละ บอกเลยว่าเป็นตัวแท็บเล็ตที่เล่นเกมสพีถือว่าสบาย และมีความ smooth ของการเข้าเกม มีความรวดเร็วทันใจครับ และหน้าจอตอบสนองการ refresh ของหน้าจอได้อย่างสบายครับ นี่ครับ ในการปรับครับตัวนี้ ซึ่งตอนนั้นอัปเดตอนาคตครับผมจะปรับได้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าตอนนี้ยังปรับได้ประมาณหกสิบ เฟรมอยู่นะครับ ซึ่งบางทีเนาะมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ล่าสุดเลยผม ซึ่งบอกเลยว่าแต่ก่อนนะพี่เล่นตัว พับจี ไว้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะ ซึ่งมันก็เล่นได้บางที pad มันก็เหมือนกับผม บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ยังดีแล้วยัง confirm เลยว่า Free Fire เก็บชิมหายห่วงครับ แล้วก็ option ต่างๆ ถือว่าคุ้มครับ ถ้าบรรยายบอกตรงว่าบรรยายข้อดีนานมากคลิปครับ แต่พี่เลือกมาแล้วที่พี่ชอบครับ หน้าจอลำโพง เล่นเกม ซี พี ยู นะครับผม ต่อไปพี่ขอพูดเรื่องกล้องครับ ซึ่งเป็นตัวที่พีก็เกินคาดเหมือนกันว่ากล้องหน้า คุณสมบัติกล้องหน้าเห็นไหมว่า มันมีความไวครับ เวลาเราวิดีโอคอลเนาะ ตัวกล้องคุณสมบัติบอกเลยว่ามันสุดยอดครับ กล้องหลังก็คือ สิบสาม ล้าน มีไฟแฟลชครับผมตัว แอล อี ดี ทำให้เวลาถ่ายรูปครับ ตัวกล้องคุณสมบัติในการใช้งานสำหรับพีบอกเลยว่ากล้องคือว่าดีไซน์ได้ลงตัว และมีความสวยงามของการออกแบบของดีไซน์ที่มันสวยจริงครับ นี่ โคตรสวยวัสดุ ผมว่า material ในการออกแบบของตัวเครื่องอ่ะ มันออกแบบได้อย่างลงตัวมากครับ เป็นแบบที่ออกแบบได้อย่าง work แล้ว work แบบ work จริงๆนะครับผมดีไซน์ตัดขอบ พี่ว่าการดีไซน์มันยังเป็นเหตุผลที่ยังอยู่ ยังมีความสวยงามเปรียบเทียบกับรุ่นล่าสุดที่นั่นคือตัว Pad Pro กับ หก เอส Pro ดีไซน์มันยังเป็นดีไซน์ที่ยังเป็นรุ่นพี่ของมีความพรีเมียมของตัวแท็บเล็ตครับ ตัวกล้องบอกเลยว่า skin tone ในการถ่ายรูปถือว่าจึ้งมากและสวยสดงามผมกล้องหลัง skin tone คือดีมาก และถ่ายวิดีโอกล้องหลังครับผมตัวนี้ สี่ เค สามสิบ เฟรมได้ ซึ่งให้มาสำหรับผมถือว่าสุดยอดทำโฟกัสในการจับโฟกัสสำหรับพีถือว่าโอเคมากครับ มีการถ่ายรูปเป็น auto focus นะนี่ครับหน้าชัดหลังเบลอถือว่าโอเคครับผมสำหรับพีนะครับ ชัตเตอร์กดต่างๆ ก็ถือว่าโอ แล้วก็มีโหมดวิดีโอคู่ผมตัวนี้เห็นไหมว่า พี่ผมทำการถ่ายวิดีโอคู่ มันก็ถ่ายได้อย่าง work นะนี่ครับ เราย่อขยายหน้าต่างของผมได้ ซึ่งบอกเลยว่าเวลาเรารีวิวสินค้าเนาะอยากรีวิวสินค้าครับ แล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอคู่ครับนี่ครับ สวัสดีพีเพจะมารีวิวตัวต้นไม้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมว่าวิดีโอคู่คุณสมบัติมันดีมาก confirm เลยว่าวิดีโอคู่คือจึ้งมากครับ สุดยอด อันนี้เป็นตัวแท็บเล็ตที่กล้องถือว่าคุณสมบัติคือเพียงพอมากๆ มากๆครับบอกเลยว่ามากๆเลยแหละ มาดูผมว่ากล้องดีแล้วแบตจะเป็นไงบ้างสับเหตุผลที่ยังอยู่คือแบตครับ ตัวนี้ fast charge ให้มา สามสิบสาม วัตต์แบต แปดพัน นะผมตัวนี้สพีนะ แบตก็ถือว่าใช้งานได้เพียงพอสำหรับแบตครับ แบตนะหนึ่งวันก็เพียงพอครับกับแบต แปดพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะ ก็ทั้งวันเพียงพอครับรองรับในการใช้งานแบบตัว คิว ซี สี่ คิว ซี สาม พัท หรือว่าการใช้งานตัวฟังก์ชันในการชาร์จในจักรวาลนี้ <laughs> มัน support หมดเลย พี่เอาหัวชาร์จ iPad มาชาร์จก็ขึ้น fast charge พี่เอาหัวชาร์จยี่ห้ออื่นมาขึ้นมันก็ขึ้น fast charge อ่ะ ซึ่งเป็นตัวแท็บเล็ตที่สามารถไปเสียบกับยี่ห้ออื่นได้อย่างสบายครับ บอกเลยว่าการชาร์จโคตรดี แล้วก็ชาร์จดีแล้วก็ทุกอย่างครับ มันดูความ smooth การแบ่งหน้าจอการโคลนแอป คือเป็นแท็บเล็ตที่ฟังก์ชันบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับแบ่งหน้าจอแล้วก็สามารถแบ่งครับผม เล่นเกมอยู่ เราสามารถแบ่งหน้าจอเป็นสองหน้าจอที่เกมได้ เหตุผล สุดยอดไหมล่ะ เล่น อาร์ โอ วี ครับ ใครมันจะเล่นสองเกมพร้อมกันเนาะ แต่มันก็แบ่งได้ สุดยอดไหมครับ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ในการใช้งานทั่วไปถือบอกเลยว่าเหลือๆครับ ตัดต่อวิดีโอก็ถือว่าตัดต่อผ่าน ไอ ซี พี ที่ตัดต่อผ่านตัวแอป KineMaster บอกเลยว่าโคตรลื่น แล้วความ smooth ในการตัดต่อตัวนี้ถือว่าดีมากครับ เป็นมือถือที่ใช้งานง่าย เปรียบเสมือนมือถืออีกเครื่องหนึ่งของเราเลยผมเพราะว่ามันแต่พี่มาตัดต่อวิดีโอบอกเลยว่าตัดต่อดีมากครับ ดูครับ อันนี้พีใช้ตัวนี้เป็นเหตุผลที่ยังอยู่ เพราะว่ามันยังแรงและการ render สี่ เค ออกมา มันยังมีความ smooth ครับ อันนี้พีตัดต่อวิดีโอผมเห็นไหม
ครับพีเพผมวันนี้พีเพจะมารีวิวกับ เจ็ดวันที่พี
โคตรดี ตัดต่อวิดีโออ่ะ
ได้รับตัวนี้มา แล้วพีก็ทำการใช้งานผมมาแล้ว พีจะขอรีวิวอย่างตรงไป
จริงๆ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอดีมากนะครับผมไปหามือถือถ่ายวิดีโอดี POCO เอฟ หก ถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรม พี่จะขอแนบลิงก์ตัว POCO เอฟ หก ณ ปัจจุบันโปรโมชั่นล่าสุดให้ บอกเลยว่ามีความ smooth มาก เป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานในการตัดต่อบอกเลยว่าสุดยอดสำหรับผมพีเพขอจบคลิปในการเหตุผลที่ยังอยู่กับเจ้าตัวนี้ทำไมไม่ไปเปลี่ยนไปใช้ตัว Pad Pro หรือว่าตัว หก เอส Pro ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ body ก็สวยมีความแข็งแรงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ